สวัสดีครับ พบเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับวันนี้ ผม พาลูกไปฉีดวัคซีนมานะครับก็เลย ไม่ได้ออกไปเช่าพระนะครับ ไม่ได้ออกไปเช่าพระวันนี้ก็เลยว่าจะ พามาดูขุมทรัพย์ที่ ผมห้อยผมใช้ทุกวัน นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ พระเครื่องนะฮะก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ที่เรามีเราห้อยเราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจ นะครับ จะไปไหนจะเดินทางหรือจะทำอะไรก็มีกำลังใจ นะครับจะเดินทางก็จะรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย นะครับทั้งไปและกลับปลอดภัยทุกหลักกิโลเมตรนะครับทำการธุรกิจก็ มั่นใจในความคิดว่าต้องประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ นะครับคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นพระเครื่องเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่เรา เป็นชาวพุทธนะครับยังไงเราก็ต้องติดตัวไว้บ้างนะครับ ไม่เยอะก็น้อยบางท่านก็ห้อยองค์เดียวนะครับบางท่านก็ห้อยเยอะ นะครับหรือบางท่านก็ไม่ได้ห้อยหรอกฮะติดกระเป๋าใส่กระเป๋าไว้นะครับแต่ยังไงก็สังเกตนะฮะยังไงก็ต้องมีพระไม่ว่าจะหน้ารถหรือจะอะไรก็ช่างนะครับก็มีพระวางมีพระไปด้วยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความสบายใจ อ่ะไหนวันนี้ผมจะพามาดูนะว่าพระที่ผมใช้ประจำเนี่ย ที่ติดตัวประจำเลยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ไม่ได้ไป ออกไปเช่าพระนะครับพอดีกว่าจะพาลูกไปฉีดวัคซีนเสร็จก็ สายแล้วนะครับก็เลย วันนี้เลยหยุดสักวันหนึ่งนะครับก็เลย จะมารีวิวผ้าที่ ผมใช้ประจำนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ องค์นี้ นะครับถ้าองค์นี้เนี่ยจะเป็น หลวงพ่อรวย วัดตะโกจังหวัดอยุธยานะครับรุ่นไตรมาส5995นะครับเนื้อนวโลหะ นะฮะ หลวงพ่อรวยท่านก็เป็นเกจิหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะโด่งดังมาก นะครับชื่อท่านสิฮะชื่อท่านก็สุดยอดเลยนะครับรวย วัตถุมงคลของท่านถือว่ามีราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่าเขาเล่นรุ่นไหนแพงเพราะว่าผมพูดตรงๆนะผม ส่วนใหญ่แล้วผมเล่นสายพระเนื้อผงเนื้อดินเนื้อว่านนะครับส่วนใหญ่ชอบเล่นพระกุ พระเก่าเกจิเก่าๆอะไรประมาณนี้ นะครับก็เลยไม่ได้ตามว่ารุ่นไหนเขาเล่นแพงไม่แพงนะครับแต่นี่คือเหรียญที่ห้อยจริง นะครับนี่คือเหรียญที่ห้อยจริงฮะนะครับเหรียญเสมานะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ รุ่นไตรมาส5995 นะฮะรุ่นไตรมาส5995นะครับห้อยมาก็หลายปีแล้วนะครับก็ห้อยมาหลายปีแล้ว นะครับก็สวยดีนะครับห้อยแล้วก็รู้สึกดี นะครับห้อยแล้วก็รู้สึกดีห้อยแล้วก็ชื่อท่านก็ดีแล้วฮะรวยนะครับมงคลดี นะครับเหรียญหลวงพ่อรวย นะฮะสวยวีดไหมสวยครับเพราะว่า องค์นี้ก็ ขอเช่ามาจากพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับก็แบ่งมาให้นะฮะอะไรประมาณนั้น นะครับก็เช่ามาหลายปีแล้วนะครับก็เช่ามาหลายปีแล้ว นะครับนี่คือเหรียญที่ใช้ประจำนะครับติดตัวประจำเหมือนกันนะฮะเหรียญพ่อรวย นะครับอ่ะทีนี้มาดูชุดนี้ นี่จะเป็นพระสมเด็จ นะครับส่วนตัวผมนะฮะผมตีลงทางเป็นวัดเกตชโยนะครับพิมพ์7ชั้นเล็ก นะครับวัดเกตชโยนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับแต่เป็นพิมพ์เล็ก นะครับบางท่านถามมีไหมพิมพ์นี้ นะครับบางท่านก็บอกว่ามีบางท่านก็บอกว่าไม่มีนะครับ คือในการเล่นพระเนี่ยนะฮะนะครับอย่างแรกนะฮะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าผมเคยเล่าให้ฟังไปหลายครั้งละ นะครับถ้าเรายัง ไม่มีจุดในการดูพระเราก็จะเขวไปเรื่อยนะครับคำว่าเขวก็คือเดี๋ยวท่านนั้นก็บอกว่ามีท่านนี้ก็บอกว่าไม่มีนะครับเดี๋ยวก็ตีลงวัดนั้นเดี๋ยวก็ตีลงวัดนี้นะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจนะครับอย่างส่วนตัวผมมั่นใจผมก็มั่นใจว่าของผมเป็นวัดเกต นะครับพิมพ์7ชั้นนะครับเล็กนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นพระนอกพิมพ์วัดเกตนี่เขาจะเรียกว่าพิมพ์ตลก นะครับองค์นี้ถ้าพูดง่ายก็เป็นพิมพ์7ชั้นเล็กวัดเกตชัยโย นะครับส่วนถ้าอื่นจะตีที่อื่นนั้นก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่าเราเล่นพระนี่เรามีสิทธิ์ที่จะตีลงที่ไหนก็ได้ นะครับ ก็ถามว่า ผมเป็นคนชอบเล่นพระสมเด็จห้อยแล้วผมก็สบายใจ นะครับห้อยแล้วผมก็สบายใจ นะครับผมก็ดูของผมเป็น วัดเกตนะฮะก็ดูเป็นวัดเกตนะครับโซนเนื้อหา ธรรมชาติความเก่าพิมพ์พระนะครับ ขนาดนี้ นะครับเก่าขนาดนี้ นะครับพระดูง่ายขนาดนี้นะฮะ นะครับองค์นี้ก็ห้อยมานานแล้วฮะองค์นี้ก็ห้อยมานานละ สวยนะครับสวยดี นะครับในองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ เดี๋ยวนะ องค์นี้เป็นพระปิดตา นะครับสายพงพายกุมารละ นะครับองค์นี้เป็นปิดตา หลวงปู่ทิมนะครับ ปี17ปิดตาฝังพลอย นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก จะมีพิมพ์เล็กมีพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็ก นะฮะ ก็ ผมเคยได้พิมพ์ใหญ่มาครั้งหนึ่งก็ย้อนกลับไปก็น่าจะประมาณสัก10 ไม่ถึงเกือบ10 ปีเหมือนกัน นะครับแล้วก็มาเจอแล้วองค์ใหญ่องค์นั้นก็ปล่อยแล้วนะฮะไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอ พิมพ์เล็กองค์นี้นะฮะคือการดูพระ ปิดตาหลวงปู่ทิมเนี่ย นะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูให้ได้นะฮะคือเนื้อนะครับ2ความคมชัดของพิมพ์พระ3หันหลังฮะ นะครับยังไงก็ต้องดูความคมชัด นะครับไม่ว่าจะเป็นยัน ไม่ว่าจะเป็นการตัวหนังสือก็ดีนะครับถ้าของไม่นั่นเขาจะเบลอนะฮะแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยถ้าพิมพ์ใหญ่ถ้าที่เคยเล่นมาก็จะยันจะดูใหญ่เป็นป้านิดนึง นะครับยันจะดูแน่น ดูคมว่างี้ดีกว่า นะครับองค์นี้ก็ สวยวิทย์เลย นะครับผมก็ว่าภาพผมสวยนะครับแต่ก็ไม่รู้ท่านอื่นดูยังไงนะฮะปิดตาฝังพลอย นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปี17นะครับพิมพ์เล็ก นะฮะ ก็ คำว่าพระปิดตานะครับก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่เอาเข้ามานะครับนี่คือความหมายของพระปิดตา นะครับแล้วก็เด่นแก่กระด้านเมตตามหานิยมโชคลาภด้วยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปนะครับ ผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆคลิปนะครับไหนนะฮะ องค์ต่อไป นะครับ องค์นี้เป็นจันลอยฮะ นะครับองค์นี้เป็นจันลอยส่วนตรงเนี้ยตรงขาเนี่ยผมดูเหมือนกับโดนเขา เหมือนกับโดนอะไรขูดมานะฮะทำให้เหมือนขาเป็นขาแบบขัดสมาธินะครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันน่าจะเป็นส่วนเดียวกันแต่ไม่เป็นไรนะครับองค์นี้เป็นจันลอยผมดูเป็นจันลอย09นะอาขุมพรม นะครับผมดูเป็นเนื้อ ตีลงไปทางบางขุนพรหม09นะครับเป็นจันลอย09นะครับ พระจันลอยบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ผงเก่านะฮะตั้งแต่ตอนที่เปิดกุใหม่เมื่อปี 2500 นะครับที่มีการแตกชำรุดนะครับเอามาเป็นมวลสาร นะครับเอามาเป็นมวลสารหลักๆเลยก็ว่าได้นะฮะบางขุนพรหมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพระ อยู่ในยุคของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเหมือนกัน นะครับอยู่ในยุคของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเหมือนกันนะฮะพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมดูเป็น พิมพ์จันลอย นะครับพิมพ์เป็นพิมพ์จันลอยแน่นอนแต่ส่วนตัวผมดูเป็น09นะครับ จันลอยบางขุนพรหมปี09นะครับสวยไหมก็สวยดีครับ นะครับองค์นี้ก็เช่ามาจากผู้ใหญ่ ท่านหนึ่ง นะครับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับก็เช่ามาในราคาที่ก็พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็ ผมเคยแจ้งให้ฟังแจ้งให้ทราบไปหลายครั้งแล้วในการซื้อพระไม่มีคำว่าแพงนะครับถ้าเราคิดว่าเราเช่าแล้วเราสบายใจ นะครับองค์นี้ก็หลายๆท่านก็อาจจะว่าถูกหลายๆท่านก็อาจจะว่าแพงนะครับอันนี้ไม่ว่ากัน นะครับอันนี้ไม่ว่ากัน ก็ผ้าที่ผมใช้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะฮะ4องค์นะณปัจจุบันนะฮะณปัจจุบันเพราะว่าผมก็เปลี่ยนพระเรื่อยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็จะห้อยอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับก็จะมี สมเด็จองค์หนึ่ง นะครับปิดตาสังเกตนะฮะผมจะชอบเล่นพระเนื้อผงฉะนั้นผมจะห้อยแต่พระเนื้อผงจะเป็นส่วนใหญ่ นะครับปิดตาปูทิม นะครับส่วนองค์นี้ก็จะเป็นจันลอย นะครับเป็นจันลอยผมก็ดูเป็นทางบางขุนพรหม09นะครับ ผมก็ดูเป็นทางบางขุนพรหม09เรื่องความแท้แท้แน่นอนนะฮะเรื่องความแท้แท้แน่นอนภาคนี้ นะครับ สวยดีนะครับสวยดีแล้วก็ส่วนที่เป็นเหรียญก็จะมีแต่องค์นี้นะครับที่ห้อยประจำนะครับหลวงพ่อรวย นะครับไตรมาส5995นะครับเนื้อนวะโลหะ นะครับ ประมาณนี้ฮะประมาณนี้วันนี้ไม่ได้ไปหาพระก็เลย เอาพระ ที่ผมใช้ประจำ นะครับที่ติดตัวประจำเอามาให้ดูว่า ผมใช้พระอะไรบ้างนะครับผมใช้พระอะไรบ้าง อย่างน้อยนะครับ ในคลิปทุกคลิปของผมนะฮะ นะครับผมก็จะพยายาม สอดแทรกนะครับเกี่ยวกับพวกความรู้อะไรต่างๆที่ผมพอจะรู้บ้างนะครับในการดูพระเครื่องจากประสบการณ์ที่เคย ผ่านมานะครับเนาะผิดพลาดอย่างไรนะฮะนะครับผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผมหวังว่านะครับคลิปที่ผมทำนะครับคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อย นะครับอย่างไรแล้วนะฮะฝากกดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับพรุ่งนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไปค้นหาขุมทรัพย์นะครับว่ายังไม่รู้ว่าจะได้อะไรมา อย่างไรแล้วนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ <coughs> สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ